สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 31 ธันวาคม 2567 แล้วนะคะ ก็เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ วันนี้ป้าทุนดีไปที่วัดช่องลม อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ ไปกราบสักการะหลวงพ่อแก่นจันทน์นะคะ วัดช่องลมตั้งอยู่ริมแม่น้ำแม่กลองค่ะ ถ้าท่านมาเที่ยวราชบุรีท่านจะเห็นสนามหญ้าใช่ไหมคะ ที่ขายอาหารเยอะๆนะคะ ขับรถตรงไปทางทิศตะวันตกเลียบแม่น้ำแม่กลองนะคะ อีกไม่ถึง 700-800 เมตรอะค่ะ ท่านก็จะพบกับวัดช่องลมนะคะ วัดนี้ประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีและทั่วประเทศไทยอะค่ะ ให้ความศรัทธา ภายในวัดนะคะก็จะมีบริการดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ท่านก็ทำบุญไปเงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะไปบูรณะโบสถ์วิหารบริเวณวัด ซึ่งเป็นที่ตั้งของหลวงพ่อแก่นจันทน์นะคะ ประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อแก่นจันทน์น่ะมีใครๆทำไว้เยอะแล้ว ไปค้นดูเองเลยนะคะ ส่วนป้านั้นวัตถุประสงค์ที่มาก็คือ มากราบพระขอพรให้กับเพื่อนแล้วก็ FC ของป้าบุคคลที่เคารพนับถือนะคะ ปีใหม่ที่จะย่างเข้ามาถึงในอีก2วันนี้เนี่ย ป้าก็ขอกราบอาราธนาคุณหลวงพ่อแก่นจันทร์ค่ะ ให้ท่านได้โปรดประทานพรสิ่งแรกก็คือให้ทุกท่านมีสุขภาพพรรณนามัยดีนะคะ ใช้ชีวิตอย่างชิลๆค่ะ ในวันปีใหม่และทุกๆวันของปีถัดไปและตลอดไปนะคะ มีความคิดอ่านที่มีความสุขอะค่ะ อบอุ่นอยู่กับลูกหลานนะ จะทำสิ่งใดตัดสินสิ่งใด ให้ก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาได้อย่างดีที่สุดเลยค่ะ ป้าก็ขอให้ FC ของป้าทุกท่านนะคะ ได้รับสิ่งที่ป้าได้ขอพรจากหลวงพ่อแก่นจันทน์ด้วยค่ะป้ามองดอกไม้ของที่วัดนี้นะคะ สดชื่นน่ะ ใหม่ๆเลยค่ะ เป็นดอกไม้ที่สั่งซื้อมาสดๆเลยค่ะ ส่วนวัตถุมงคลน่ะ ป้าก็ชอบนะ แล้วก็มองไปถึงว่าถ้าเราจะซื้อของขวัญให้ใครเนี่ย วัตถุมงคลหลวงพ่อแก่นจันทน์ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ วันนี้ป้าเห็นกลุ่มพระสงฆ์นะคะ ป้าก็สอบถามแล้วว่าท่านมาจากวัดดังในกรุงเทพอะค่ะ มากราบสักการะหลวงพ่อแก่นจันทน์นะคะ วานนี้เนี่ยคนเยอะมากค่ะ ส่วนใหญ่แล้วมาจากจังหวัดใกล้เคียงนะคะ บางคนมาจากทางใต้ ป้าได้พูดคุยด้วย มาจากชุมพรอย่างนี้นะคะ ก็เรียกว่า หลวงพ่อแก่นจันทน์ เป็นที่เคารพสักการะไปทั่วประเทศนะคะ สังเกตนะคะ ภายในวัดร่มรื่นค่ะ สะอาดนะคะ มีที่ถอดรองเท้าจัดวางด้วยความปลอดภัยนะคะ จะมีสวดมนต์ข้ามปีด้วยนะคะ ตามป้ายที่ป้าถ่ายมาให้ดูค่ะ นี่ค่ะ องค์หลวงพ่อแก่นจันทน์นะคะ ตรงนี้ในโบสถ์ค่ะ ต้องเรียกว่าในวิหารนะ ก็มีที่ใส่บาตรสำหรับคนที่เกิดประจำวันต่างๆนะคะ แต่ที่นี่ไม่อนุญาตให้จุดธูปเทียนในโบสถ์นะคะ ท่านต้องจุดนอกโบสถ์ค่ะ แล้วก็มาสักการะภายในโบสถ์ ด้านในก็มีพระสงฆ์ค่ะ มารับสังฆทานนะคะ โดยที่ของสังฆทานเนี่ย วัดก็มีจัดบริการให้ครบครันค่ะ แล้วแต่ท่านจะทำบุญนะคะ หรือถ้าท่านสะดวกจะจัดนำมาเอง ก็ดีค่ะ เมื่อวานนี้ การจอดรถ ไม่มีปัญหาค่ะ ทางวัดได้หา ผู้มาให้บริการนะคะ จอดรถสะดวกค่ะ แต่วันนี้วันที่ 31 ป้าก็ไม่ค่อยมั่นใจนะคะ มานะคะ มาเที่ยวราชบุรีค่ะ นอกจากอาหารอร่อยราคาถูกไม่ไกลจากกรุงเทพ มีสถานที่เที่ยวทั้งทางธรรมชาติและทางวัฒนธรรม มาสักการะ หลวงพ่อแก่นจันทน์เลยค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคล ของชีวิต ทั้งในปีนี้และปีถัดๆไปนะคะ ป้าทุนดีในฐานะคนราชบุรีค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาเที่ยวราชบุรีค่ะ มานะคะ ขอบคุณค่ะ ปีใหม่นี้ อย่าลืมนะคะ ท่านที่ทำ YouTube ก็ขอให้มียอดติดตามปังๆเลยค่ะ มีจำนวนที่ ผ่านเกณฑ์ของ YouTube นะคะสำหรับมือใหม่ สำหรับผู้ที่ทำมานานแล้วก็ขอให้ ทุกคลิปของท่านเป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้ติดตามค่ะ กราบขอบคุณนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ